สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูผึ้งนะคะ ในรายวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการทำความดีต่อบุคคลในครอบครัว โรงเรียนและชุมชนนะคะ การทำความดีนะคะ เด็กๆทำได้หลากหลายวิธีเลยนะคะ การทำความดีนะคะเป็นการสร้างประโยชน์สุขให้แก่ตนเองและผู้อื่นนะคะ การทำความดีของตนเองและบุคคลในครอบครัวนะคะ และก็ชุมชนของเรานะคะ ตามหลักศาสนาแล้วนะคะ เราสามารถทำความดีได้หลายวิธีนะคะ การทำความดีต่อตนเองนะคะ เด็กๆ 1 ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนนะคะ เมื่อเรามาโรงเรียนนะคะ พ่อแม่ส่งให้เรามาเรียนนะคะ เราก็ต้องตั้งใจศึกษาเล่าเรียนหาความรู้นะคะ เด็กๆ ต่อมาข้อที่2 เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ ครูอาจารย์ ปู่ย่าตายาย พี่ป้าน้าอานะคะ เด็กๆ เมื่อเราเป็นเด็กนะคะ เราก็ต้องเชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้ใหญ่นะคะ ต่อมาการทำความดีต่อบุคคลในครอบครัวนะคะ บุคคลในครอบครัวอาจจะหมายถึงพ่อแม่ปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอานะคะ คนที่เราอาศัยอยู่ด้วยนะคะ การทำความดีต่อบุคคลในครอบครัวนะคะ สามารถทำได้อย่างเช่น 1. มีความกตัญญูต่อพ่อแม่ ปู่ย่าตายายนะคะ 2. แบ่งเบาภาระพ่อแม่ช่วยเหลืองานบ้านตามสมควรนะคะ อย่างเช่น เด็กบางคนนะคะ อาจจะแต่งกายมาโรงเรียนเองได้แล้วนะคะ เราก็ทำเอง หรือบางคนอาจจะช่วยกวาดบ้านถูบ้านนะคะ ล้างจาน ทำเท่าที่เราทำได้ตามสมควรนะคะ เด็กๆ ต่อมาข้อที่3 ช่วยพ่อแม่ประหยัดอดออมนะคะ หมายถึงการที่เราช่วยคุณพ่อคุณแม่ของเรานะคะ ประหยัดอดออมนะคะ ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะคะ ต่อมานะคะ การทำความดีต่อโรงเรียนนะคะ เมื่อเรามาโรงเรียนแล้วนะคะ 1 เราก็ต้องตั้งใจเรียน 2 รักษาความสะอาดในโรงเรียน 3 มีจิตอาสาในการพัฒนาโรงเรียนนะคะ อย่างเช่นเด็กๆเดินไปเห็นขยะหล่นอยู่ที่พื้นในโรงเรียนของเรานะคะ เมื่อเรามาโรงเรียนแล้ว เราก็ต้องรักโรงเรียนของเรานะคะ เราก็ช่วยกันเก็บขยะที่เราเห็นนะคะ ไปใส่ถังให้เรียบร้อย เพียงเท่านี้โรงเรียนของเราก็จะสะอาดนะคะเด็กๆ ต่อมาการทำความดีต่อชุมชน การทำความดีต่อชุมชนนะคะ อย่างเช่น 1. เสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวมนะคะ 2. รักษาความสะอาดในชุมชน อย่างเช่น ไม่เอาขยะไปทิ้งลงบริเวณแม่น้ำลำคลองในชุมชนนะคะ 3. มีจิตอาสาในการพัฒนาชุมชน ต่อมานะคะเด็กๆ การทำความดีนะคะ ก็ย่อมส่งผลให้ผู้กระทำนะคะ เป็นที่รักของผู้ที่พบเห็น ซึ่งสามารถสร้างความภาคภูมิใจให้กับตนเอง และผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างเช่น พ่อแม่ ครู อาจารย์ ญาติพี่น้องนะคะ การทำความดีนะคะเด็กๆ เราสามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ ไม่ต้องเลือกสถานที่ ไม่ต้องเลือกเวลานะคะ การทำความดี เราจะทำตอนไหนก็ได้นะคะ เพียงแค่สมมุติว่าเด็กๆก่อนมาโรงเรียน เด็กๆก็สวัสดีคุณพ่อคุณแม่กลับจากโรงเรียน เด็กๆก็สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ อันนี้ก็แสดงถึงการทำความดีเหมือนกันนะคะ เด็กๆก็คือความกตัญญูรู้คุณต่อบิดามารดาของเรานั่นเองนะคะ เด็กๆสำหรับครูผึ้งนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเราจะพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆไม่มีภาระงานนะคะ สวัสดีค่ะ